If it's a future missing you.
Bring it on, 'cause I'm just gonna grow up in the battle, ayy. Gonna let the darkness keep on burning my fire. Ain't nobody gonna stop me. I gotta stop this.
เอาละครับ วันนี้ที่รอคอย สปอยวันพีชตอนที่ 864 แผนฆ่าล้างตระกูล เปิดฉากมาบุ๊กฉีกหน้ากากและเปิดเผยตัวจริง ทำให้บิ๊กมัมแปลกใจเป็นอย่างมาก ในขณะเดียวกันนั้น พุดดิ้งได้ขัดขืนซันจิ เธอพยายามที่จะยิงซันจิครับ แต่ไม่ว่าเธอจะยิงสักเท่าไหร่ ซันจิก็สามารถหลบได้ทุกนัด พุดดิ้งได้พูดขึ้นว่า คงแปลกใจใช่หรือเปล่า สบายใจได้ แกน่ะตายไปแล้ว เหมือนกับคนอื่นๆที่ฉันเคยหลอกไง ซันจิก็ได้ตอบกลับไปว่า แม้แต่ผมก็ด้วยเหรอ พุดดิ้งจัง พุดดิ้งเริ่มหวั่นไหวจากคำพูดของซันจิ แต่ไดฟูคุ บุตรชายคนที่3ของบิ๊กมัมไม่รอช้า เขาเข้ามาช่วยพุดดิ้งทันที ต้องขออธิบายก่อนนะครับ ว่าบุตรชายคนที่3ชาลอตไดฟูคุ เป็นผู้มีพลังพิเศษจากผลโฮยะโฮยะ มนุษย์โคมไฟ ไดฟูคุ มีพลังเหมือนกับนิทานอาลาดินกับยักษ์จินนี่ครับ ที่พอถูตะเกียงแล้วยักษ์จินนี่จะโผล่ออกมา แต่ของไดฟูคุ เขาแค่ถูร่างกายของตัวเอง หัวเข็มขัดของเขาก็จะเปิดออก แล้วยักษ์จินนี่ก็จะโผล่ออกมาครับ ซึ่งในมังงะตอนนี้ซันจิได้เผชิญหน้ากับยักษ์จินนี่ของไดฟูคุนั่นเองครับ โอเค กลับมาเข้าเรื่องกันต่อเนอะ เบสแกล้งจับตัวลูฟี่เพื่อให้บิ๊กมัมเห็น และเขาก็ได้กระซิบบอกลูฟี่ถึงสถานการณ์ในปัจจุบัน ภาพตัดมาที่เพโด เขากำลังเผชิญหน้ากับโอเว่น บุตรชายคนที่ 4 รัฐมนตรีอาหารอบ ผู้ใช้พลังจากผลเนสึเนสึ มนุษย์ความร้อน เพโดตกอยู่ในสถานการณ์ลำบาก เมื่อเขาต้องต่อกรกับโอเว่นที่สามารถปล่อยความร้อนอย่างรุนแรงออกจากร่างกายได้ และในขณะเดียวกันนั้น ตระกูลวินสโมกก็ได้ถูกแคนดี้จับตัวเอาไว้ จัดพยายามที่จะขัดขืนและบอกว่า นี่ไม่ใช่ตามที่สัญญากันไว้นี่ จัดได้พูดต่อไปอีกว่า ทั้งชีวิตนี้และทุกสิ่งที่ฉันมี ทั้งหมดก็เพื่อที่จะล้างแค้นพวกประเทศของนอตบู ฉันอุทิศทุกอย่างเพื่อฟื้นฟูจักรวรรดิจิลมา บิ๊กมัมพูดอะไรสักอย่างสิบิ๊กมัม จัดร้องไห้ เขาพยายามจะเรียกร้องความสนใจจากบิ๊กมัม แต่บิ๊กมัมในตอนนี้เขาได้เจอกับอีกหนึ่งอุบัติเหตุแล้ว และตัวของเขาก็ได้แข็งทื่อ บรูคได้บอกกับบิ๊กมัมว่า เขาจะโชว์ให้บิ๊กมัมเห็นถึงภาพที่แตกอีกครั้ง คาตาคุริโผล่เข้ามาพร้อมทั้งสีหน้าซีดทำให้รู้เลยครับว่าคาตาคุริเห็นอนาคตที่กำลังจะเกิด และมันเป็นเรื่องที่ร้ายแรงอย่างมาก ภาพตัดมาที่เบสเขาได้ส่งซิกเพื่อบอกให้บรูคเริ่มแผนการได้ พร้อมทั้งสั่งให้สมาชิกของพันธมิตรทุกคนใส่ที่อุดหู และด้วยความไม่รู้ของคาตาคุริ เขาได้สั่งให้เบสฆ่าหมวกฟางทิ้งซะ เบสจึงได้ตอบกลับไปอย่างทันควันว่า ฉันขอปฏิเสธ ก็จริงอยู่นะที่แกสามารถมองเห็นอนาคตได้ แต่นอกเหนือจากนั้น ทุกคนในที่นี้ก็มีโอกาสเท่ากันที่จะเปลี่ยนแปลงอนาคต จบตอน เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกกันหรือเปล่า แต่เอ๊ะ ทำไมรูปของมาเธอร์คาราเมลแตกแล้ว ทำไมบิ๊กมัมยังไม่เป็นอะไรอีกนะ โอ้ งั้นรอดูฉบับเต็มแล้วกันนะครับ เพราะผมเอาสปอยมาจากเพจ Pai king แล้วนำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันแบบเป็นเรื่องราวเนาะ ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าสปอยอันนี้เอามาเรียบเรียงได้ยากมาก แต่ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้เพื่อนๆคนอื่นได้ดูกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ตัวผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บาย